เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับญาติของเราเอง ต้นเรื่องมันเป็นเพราะญาติของเรา ซึ่งเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง อายุห่างกันไม่กี่ปี ชื่อพี่น้ำ เกิดไปมีความรักและความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้ชายที่มีเจ้าของแล้ว หากเป็นเรื่องแย่งผัวแย่งเมียทั่วไป ก็อาจจะจบลงด้วยการด่าทอ โพสต์ประจานตามโซเชียล หรือไม่ก็ลงไม้ลงมือตบตีกัน แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเจ้าของที่ว่านั้นไม่ใช่คน แต่เป็นผี ก่อนอื่นต้องแนะนำตัวก่อน ว่าเราชื่อฝ้าย เรื่องที่เกิดมานี้ มันเกิดขึ้นเมื่อราวๆ5 ปีก่อน ตอนนั้นเรากับพี่น้ำเป็นสาวโรงงานในนิคมแห่งหนึ่ง ก็ตามประสาสาวแรกรุ่นทั่วไป เห็นหนุ่มคนนั้นคนนี้หน้าตาดีตรงสเปค ก็ชอบไปหมด เราเองก็มีแอบมองอยู่หลายคน ยอมรับเลยว่าเจ้าชู้ ก็หัวใจมันยังว่างจะมองจะชอบใครก็ได้ไม่ผิด ขอแค่คนคนนั้นยังไม่มีเจ้าของก็เป็นพอ แต่กับพี่น้ำไม่ใช่ พี่น้ำหลงรักผู้ชายคนหนึ่ง ถึงขนาดไปแอบสืบดูว่าเขาอยู่ที่ไหน กลับใคร มีลูกมีเมียแล้วหรือยัง แล้วก็เหมือนโชคชะตาเข้าข้าง ผู้ชายคนนั้นยังโสด เขาชื่อทิว เราขอเรียกว่าพี่ทิวก็แล้วกัน เพราะอายุมากกว่าเราและพี่น้ำ โชคชั้นที่สองของพี่น้ำคือเมื่อพี่น้ำเปิดเกมรุก ฝ่ายชายก็ตอบรับทันที และยังบอกอีกว่า แอบมองพี่น้ำอยู่เหมือนกัน แต่พอพี่น้ำสวย น่ารัก จึงไม่กล้าคุยด้วย กลัวจะมีแฟนอยู่แล้ว ทั้งคู่เริ่มคบหาดูใจกันตั้งแต่วันนั้น จนเวลาผ่านไปได้ประมาณครึ่งปี พี่น้ำก็ย้ายข้าวของไปอยู่กับพี่ทิว เราก็ไม่ได้อะไร คนรักกันคบกันมาหลายเดือน การที่จะมีอะไรจนถึงขั้นย้ายไปอยู่แบบผัวเมีย สมัยนี้มันเป็นเรื่องปกติ ขอแค่รักกันก็พอแล้ว และพี่ทิวก็เป็นแบบนั้นสิด้วย รักพี่น้ำมาก ไม่เคยออกนอกลู่นอกทาง ซ้ำยังดีกับเรา พอวันหยุดที พี่น้ำจะโทรมาชวนเราไปเที่ยวตลอด เราก็ปฏิเสธตลอดเหมือนกัน ไม่อยากจะไปเป็นก้างขวางคอ เผื่อเขาอยากจะสวีทกันขึ้นมาเวลาไหน เดี๋ยวต้องมาเกรงใจเราอีกความรักของพี่ทิวกับพี่น้ำดำเนินไปเรื่อยๆ กระทั่ง2 ปี ทั้งคู่ก็มีข่าวดี พี่ทิวขอพี่น้ำแต่งงาน ไม่ใช่การพูดเองเออเองฝ่ายเดียว พี่ทิวพาพี่น้ำไปอุบล บ้านเกิดของตนเอง เพื่อพบกับอนาคตพ่อแม่สามี เสร็จแล้วก็ตรงขึ้นเชียงใหม่ มากันทั้งครอบครัวเลย จัดการเจรจาสู่ขอกันเป็นเรื่องเป็นราว เราอยู่ด้วยตลอดทุกเหตุการณ์เพราะพี่น้ำขยันขยอให้เราไปด้วย แถมยังมีพี่ทิวคอยเสริม กระซิบบอกเราว่า ถ้าเราไม่ไป พี่ทิวคงไม่ได้แต่งงานแน่เพราะพี่น้ำไม่ยอมไปคนเดียวไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีกระทั่งถึงวันแต่งงานสองครอบครัวเห็นพ้องต้องกันว่าจะจัดที่อุบลคือพี่น้ำแต่งเข้า หลังผ่านพ้นพิธีการช่วงเช้าตามประเพณีซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบทางอุบลหรือเน้นสมัยนิยมตอนที่เรานั่งรวมอยู่กับหมู่แขกเหรื่อและเพื่อนจากโรงงานพี่น้ำเดินตาแดงเข้ามาหาแรกทีเดียวเราคิดว่าพี่น้ำคงร้องไห้ดีใจแต่มันไม่ใช่แบบนั้น ฝ้าย มากับพี่หน่อยพี่มีเรื่องจะปรึกษา คำว่าพี่มีเรื่องจะปรึกษาเมื่อออกจากปากพี่น้ำมักไม่เชื่อเรื่องดีเราใจหล่นวูบแบบไม่มีสาเหตุยิ่งมองข้ามไหลไปแล้วเห็นพี่ทิวมองกลับมาด้วยแววตาสับสนมึนงงเรายิ่งกังวลหนักพี่น้ำพาเราออกมาคุยในจุดที่ห่างจากผู้คนพอสมควรและประโยคเปิดประเด็นก็เล่นเอาเราอ้าปากค้าง ทิวเขามีเมียอยู่แล้ว เมื่อกี้เมียเขามาหาพี่ด้วย ด่าพี่ว่าแรดแย่งผัวชาวบ้าน พี่น้ำบอกถึงแค่นั้นก็ปล่อยโฮออกมาเราทำอะไรไม่ได้ได้แต่คอยปลอบใจให้อารมณ์สงบจึงค่อยถามพี่น้ำเล่าว่าก่อนหน้านี้หลังเสร็จพิธีพี่น้ำแยกตัวไปเติมหน้าทาปากตามวิสัยของผู้หญิง ยิ่งเป็นเจ้าสาวด้วยแล้วยิ่งต้องสวยที่สุดในงานอยู่ดีๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งปรี่เข้ามาหาหน้าตาถลึงตึงแต่ก็ยังคงดูสวยมาถึงก็กระชากเสียงถามว่าไม่อายหรือไงที่แรดแบบนี้เที่ยวแย่งผัวชาวบ้านเขาไม่กลัวบาปกลัวกรรมหรือพี่ทิวเขามีเมียแล้วและเมียที่ว่าก็ยืนอยู่ตรงหน้านี่แหละพี่น้ำก็เถียงกลับว่าเป็นไปไม่ได้ตลอดเวลาที่คบกับพี่ทิวเขาไม่เคยเหลวไหลออกนอกลู่นอกทางเลยถ้าผู้หญิงคนนั้นเป็นเมียจริงทำไมพ่อแม่ของพี่ทิวจึงไม่เคยพูดถึง อีกอย่างถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็เอาหลักฐานมาให้ดูถึงจะเชื่อ ผู้หญิงคนนั้นถลึงตาใส่ด้วยความโกรธแต่คอกเสียงดังว่าถ้าไม่เชื่อก็ไปถามพี่ทิวดูว่ารู้จักนิดไหมและลูกในท้องจะเอาอย่างไงเท่านั้นเองเธอก็หันหลังเดินจากไปปล่อยให้พี่น้ำยืนอึ้งอยู่เป็นนานสองนานกระทั่งพี่ทิวมาหาถามว่าเป็นอะไรทำไมสีหน้าถึงไม่สู้ดีนักพอเห็นหน้าอนาคตสามีตามกฎหมายพี่น้ำก็ตบฉาดเข้าให้ด่าทอพี่ทิวสารพัดถามเอาคำตอบ ว่าทำแบบนี้กับพี่น้ำได้ยังไง มีเมียแล้วทำไมไม่บอกพี่ทิวตีหน้าเซอร์ถามกลับว่าเอาอะไรมาพูดเมียเมืองที่ไหนมีก็พี่น้ำที่กำลังแต่งงานกันอยู่นี่ไงเมียของพี่ทิวทั้งคู่เถียงกันไปมากระทั่งพี่น้ำถามว่าแล้วผู้หญิงที่ชื่อนิดล่ะลูกในท้องของเธอด้วยหมายความว่ายังไง เท่านั้นเองพี่ทิวพันนิ่งไปและกลายเป็นอย่างที่เราเห็นเราไม่รู้จะปลอบใจพี่น้ำยังไงไม่รู้จะต้องพูดแบบไหนเพราะตัวเองก็ไม่เคยเจอไอ้เรื่องที่ว่าเมียหลวงบุกเข้ามางานแต่งแล้วด่ากราดใส่เมียน้อยนี่เห็นมีแต่ในละครกับตามโซเชียลเท่านั้นแต่นี่มันชีวิตจริงสำคนที่กลายเป็นเมียน้อยยังเป็นพี่น้ำญาติของเราอีกต่างหากใจหนึ่งเราก็นึกเคืองพี่ทิวที่หลอกพี่น้ำมาได้ตั้ง2 ปีอีกใจหนึ่งเราก็ยังกังขาเพราะมันจะเป็นไปได้ยังไงที่คนเราจะคบซ้อนปกปิดใครได้โดยคนที่นอนกอดก่ายกันอยู่ทุกวันไม่รู้เรื่องไหนจะพ่อแม่ของพี่ทิวอีกเขาไม่รู้เรื่องนี้เลยหรือไงหรือว่ารู้แล้วเลือกเอาความสุขของลูกชายเป็นที่ตั้งคนอื่นก็ยังไงก็ช่างมันปล่อยแบบนั้นใช่สิ่งที่ผู้ใหญ่เขาทำกันหรือ มีเรื่องอะไรกันลูกน้ำ ทะเลาะอะไรกับทิวหรือเปล่าลูกทำไมไม่ใช้เหตุผลคุยกัน เหตุผลล่ะคะแม่ พี่น้ำซึ่งยังอยู่ในห้วงแห่งความโกรธและเสียใจถามกลับจนแม่พี่ทิวซึ่งเดินมาพร้อมพี่ทิวและพ่อส่งสายตาขุ่นมัวเพราะคงเห็นว่าพี่น้ำไม่รักษาน้ำใจกันพ่อแม่พี่น้ำก็ตามมาด้วยกระทั่งได้ยินประโยคต่อจากนั้นทั้งครอบครัวของพี่ทิวถึงกับหน้าถอดสี แล้วมีเหตุผลอะไรจะอธิบายให้หนูฟังไหมคะเรื่องที่หนูกลายเป็นเมียน้อยพี่ทิว เรื่องที่เมียหลวงเขาตามมาด่าหนู เรื่องของผู้หญิงที่ชื่อนิดกับลูกในท้อง ทีนี้กลายเป็นครอบครัวพี่น้ำบ้างที่ส่งสายตาขุ่นทั้งตั้งคำถามให้พี่ทิวอธิบายโดยไม่ต้องใช้คำพูดคนที่ให้คำตอบนั้นเป็นพ่อของพี่ทิวเขาบอกด้วยอาการไม่มั่นใจไม่อยากพูดหรืออะไรก็ไม่รู้ล่ะแต่มันแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่เรื่องดี นิดเป็นเมียของทิวจริง และท้องจริงๆ ทุกคนเงียบกริบพี่น้ำเริ่มร้องไห้สะอึกสะอื้นหนักขึ้นพ่อแม่ของพี่น้ำที่แทบจะพุ่งเข้าไปบีบคอพี่ทิวให้ตายคามือถ้าไม่ใช่ว่า แต่นิดเขาตายไปแล้วนะ5 ปีได้แล้วมั้ง อ้าวทีนี้สถานการณ์ก็เริ่มพลิกละสิจากสายตาโกรธเคืองกังขาของครอบครัวพี่น้ำกลายเป็นสับสนและต้องการคำอธิบายที่มากกว่านี้พี่ทิวถอนหายใจตีหน้าเศร้าตัดสินใจเป็นคนเล่าเรื่องเองเมื่อประมาณ5 ปีก่อนที่พี่ทิวจะไปทำงานในนิคมพี่ทิวคบหาดูใจกับผู้หญิงที่ชื่อนิดทั้งคู่วางแผนว่าจะแต่งงานกันในอนาคตคบหากันตั้งแต่ม.ต้นจนเกือบจะจบมหาวิทยาลัยซึ่งตอนนั้นพี่ทิวบอกพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายแล้วว่าจะแต่งงานกันทันทีหลังเรียนจบเพราะว่านิดตั้งท้องอ่อนๆหรือจะให้แต่งเลยก็ได้ครอบครัวพี่ทิวไม่ขัดข้องเหตุการณ์มันเหมือนจะเป็นไปได้ดี กระทั่งนิดประสบอุบัติเหตุมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้อาจเป็น1 ใน 100หรือ1 ใน 1000วันนั้น นิดนั่งทานอาหารอยู่ในร้านมันก็เป็นร้านทั่วไปเปิดในตึกแถวอยู่ดีๆก็มีมอเตอร์ไซค์เสียหลักพุ่งเข้ามาชนมอเตอร์ไซค์คันนั้นแหวกผ่านโต๊ะตั้งหลายตัวคนอีกตั้งเรือนสิบเข้ามาชนนิดได้อย่างไม่น่าเชื่อเธอตายคาที่อยู่ตรงนั้นเองหลังเสร็จงานศพพี่ทิวเรียนจบก็มุ่งหน้าเข้าสู่เมืองใหญ่และทำงานในนิคมนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอยู่ไปเรื่อยๆทำงานไปวันๆเพราะผู้หญิงที่ตนเองรักและลูกในท้องตายไปแล้วจนมาพบกับพี่น้ำพี่ทิวถึงได้กลับมีชีวิตชีวาอีกครั้งเรื่องแบบนี้ใครจะไปเชื่อลงทางครอบครัวพี่ทิวเองก็ดูจะเข้าใจจึงไปเชิญผู้ใหญ่ท่านหนึ่งมาเขาเป็นผู้ชายอายุพอๆกับพ่อของพี่ทิวและเขาคนนั้นคือพ่อของนิดนั่นเองแม่นิดจะจากไปแล้วแต่ก็ใช่ว่าสองครอบครัวจะห่างเหินพี่ทิวยังคงคอยถามไถ่สงกรานต์ปีใหม่ยังคงส่งของขวัญหรือเงินไปให้เพราะพี่ทิวกับนิดไม่ได้ทะเลาะกันเพียงแต่อีกคนจากไปอย่างไม่มีวันกลับเท่านั้นเองวันนี้เมื่อรู้ว่าบ้านพี่ทิวมีข่าวดีพี่ทิวจะแต่งงานเขาจึงมาอวยพรดีใจที่พี่ทิวสามารถตัดใจและเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้สักทีแต่พอได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้นพ่อของนิดถึงกับเข่าทรุดร้องไห้ไม่อายใครเขาเห็นแล้วรู้สึกเจ็บปวดใจอยู่เหมือนกันนึกไปว่าถ้าเราเป็นพ่อหรือเป็นแม่ของนิดจะเสียใจขนาดไหนกันนะในเมื่อเรื่องมันมีข้อสรุปแบบนี้ ทุกอย่างจึงจบลงได้ดีพี่น้ำกับพี่ทิวทำความเข้าใจกัน ตกลงกันว่าในวันถัดไปจะเข้าวัดทำบุญใหญ่ให้นิดและลูกในท้องพิธีการช่วงบ่ายเย็นไปจนถึงเข้าหอเป็นไปได้อย่างราบรื่นแต่หลังจากนั้นสิของจริงระลอกสองก็เกิดขึ้นคืนนั้นหลังจากที่พี่ทิวและพี่น้ำหลับไปเพราะเหนื่อยและวุ่นวายกันมาทั้งวัน กลางดึกพี่น้ำสะดุ้งตื่นเพราะถูกกระชากผมอย่างแรงและคนที่ทำก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนิด ในสภาพร่างกายมีบาดแผลหน้าตาดุดันนั่นเอง กูบอกมึงแล้วใช่ไหมทิวเขามีเจ้าของแล้วทิวเขาเป็นของกูของกู นิดในร่างวิญญาณร้ายตวาดใส่น้ำแล้วตบตวาดแล้วตบตบจนพี่น้ำหมอบนิ่งไร้เรี่ยวแรงสู้เจ็บระบมไปทั้งหน้าแต่นิดยังไม่พอใจพลิกร่างพี่น้ำขึ้นแล้วกระทืบซ้ำที่ท้องน้อยย้ำๆกระทืบครั้งแล้วครั้งเล่าปากก็พร่ำแต่คำว่าของกูของกูมึงต้องรับรู้ความรู้สึกกูของกูและอีกสารพัดเท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำกับอีกคนหนึ่งได้ นิดยำพี่น้ำจนพี่น้ำหมดสติไปมาสะดุ้งตื่นเอาตอนสายแล้วพบว่ามันเป็นเพียงความฝันเท่านั้นพี่น้ำเล่าทุกอย่างให้พี่ทิวฟังทั้งคู่วิตกกังวลอย่างหนักโดยเฉพาะพี่น้ำที่น่าเสียแสดงออกถึงความเครียดพากันปรึกษาพ่อแม่แล้วจึงไปวัดเรื่องส่งเจ้าเข้าผีพี่ทิวบอกว่าไม่อยากยุ่งเกี่ยวอย่างน้อยก็ไม่อยากทำร้ายนิดต้องการให้เขารามือด้วยดีไม่ใช่ใช้หมอผีขับไล่ไปพี่ทิวพูดตรงๆกับพี่น้ำว่าถึงตอนนี้พี่ทิวก็ยังรักนิดอยู่เพราะเป็นรักแรกของเขาแต่กับพี่น้ำไม่ใช่ว่าไม่รักพี่กับน้ำเข้าใจเพราะมันคนละแบบกันหลังทำบุญเสร็จก็ให้หลวงพ่อท่านผูกข้อไม้ข้อมือหลวงพ่อท่านบอกว่าวิญญาณนิดยังไม่ได้ไปไหนง่ายๆเพราะยังไม่หมดกรรมหมั่นทำบุญให้เขา บอกเขาแต่โดยดีไม่นานเขาจะเข้าใจแต่ตอนนี้ไม่ต้องกังวลแล้วเพราะได้สายสิญจน์ที่หลวงพ่อผูกให้สามารถป้องกันอันตรายอันเกิดจากสิ่งไม่ดีได้และหลวงพ่อยังยิ้มและบอกในสิ่งที่ไม่มีใครรู้แม้แต่พี่ทิวว่าเด็กในท้องก็ปลอดภัยดีนะไม่ต้องกังวล นั่นล่ะทุกคนยกเว้นพี่น้ำซึ่งรู้อยู่แล้วจึงถึงกับบางอ้อพี่น้ำเองก็ตั้งท้องได้2 เดือนกว่าแล้วที่ไม่บอกเพราะรู้ว่าอีกไม่นานจะได้แต่งงานกันเอาไว้บอกให้พี่ทิวตกใจเล่นแต่มันดันมาเกิดเรื่องนี้เสียก่อนปัจจุบันครอบครัวของพี่ทิวกับพี่น้ำมีความสุขดีน้องไอเดียลูกชายของทั้งคู่เลี้ยงง่ายไม่ดื้อซึ่งพี่ทิวขอพี่น้ำให้ตั้งชื่อนี้เพราะเป็นชื่อที่ตั้งใจจะตั้งให้ลูกของเขากับนิดอยู่แล้วส่วนนิดเองก็มีมาเข้าฝันทั้งคู่บ้างบางครั้งไม่ได้ทำร้ายอะไรเพียงแค่ยืนมองนิ่งๆแรกๆก็อยู่ใกล้ฝันครั้งต่อมาเริ่มยืนห่างออกไปห่างออกไปเรื่อยๆกระทั่งไม่เคยฝันถึงอีกเลยเรื่องทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้